สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันใน channel NICKWIWAT R15 นะฮะเดี๋ยววันนี้เป็นเวลาตอนเช้านะครับก็ประมาณ 7:52 น.นะครับ ตอนนี้หมอกยังหนาอยู่เลยนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีนะฮะแต่ว่าหนาวไปหน่อย พอกลางวันนี้ร้อนตับแตกเลยตอนนี้เติมน้ำมันเต็มถังเลยนะฮะก็น้ำมันลดราคาลงมาเหลือ18 บาทนะ 18.6 นะถ้าจำไม่ผิดนะ95นะ ตอนนี้ผมจะไปในเมืองนะครับไปในเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็เลยต้องใส่กระจกก่อนนะครับ หลายคนอาจจะมองว่ากระจกนี้ไม่เท่นะผมว่าใส่แล้วมันก็ ไม่ได้ว่าไม่เท่อะไรนะผมว่ามันก็โอเคมันก็เอาไว้ใช้งานนะ กระจกนี้ผมว่าสำคัญนะครับ ติดไว้เถอะไว้มองทางข้างหลังนะครับ คือถ้ามาติดปลายแฮนด์ผมว่ามันอาจจะเกะกะไปนะ แต่ถ้าแต่งเพื่อความสวยงามมันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เราจะไปในเมืองวันนี้เราจะไปเพื่อ พาแม่ไปหาหมออีกแล้วนะครับก็จากคลิปที่แล้วที่พาแม่ไปหาหมอ ได้ยามานะครับก็กินยาหมดแล้วก็ทีนี้ก็พาแม่ไปหาหมออีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรารู้แล้ววันนี้ว่าคลินิกอยู่ไหนนะไม่เหมือนรอบที่แล้วเราไม่รู้นะ จากคลิปที่แล้วนะครับก็เรานะครับโชคเนี่ยซีลแตกนะยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะเราจะขับไปประมาณ80กิโลนะ มันก็คงน่าจะยังไม่เป็นอะไรนะ <laughs> ไปกลับก็160กิโลนะครับของมาวันจันทร์นะครับ ซีลโชคโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปต่อๆไปนะว่าเราจะไปเปลี่ยนกัน ทั้งหมดกี่บาทนะแต่ว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนนะตอนนี้ หมอกหนาจัดๆไม่รู้ว่ากล้องเบลอหรือเปล่านะกล้องเบลอก็เช็ดหน่อยโอเค เช็ดกล้อง เพื่อนๆครับผมอยากทราบว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถขี่รถข้ามจังหวัดได้หรือเปล่า ในเวลากลางวันนะครับนอกเหนือเวลาที่เขาเคอร์ฟิวนะ ตี 4 ถึง 4 ทุ่มนี่คือออกจากบ้านได้นะครับแต่พอดีว่าผมอยากจะไปชลบุรีนะครับ ผมคิดถึงแฟนแทบจะทนไม่ไหวแล้วตอนนี้แต่วันนี้ต้องพาแม่ไปหาหมอก่อนนะ โอเค แต่เราจะค่อยๆเลี้ยวนะเพราะว่าโชคเรามีปัญหาอยู่ โอ้หมอกหนาจัดๆมองไม่เห็นทางข้างหน้าเลยนะ หมอกหนามาก ที่นึกว่าอยู่ภาคเหนือเนี่ย <laughs> นึกว่าอยู่บนดอย โอ้โหทะเลหมอกนี่ไม่ต้องไปไกลแล้วขับรถ บนถนนก็มองเห็นทะเลหมอกได้เนี่ย ก็วันนี้เป็นวันที่4แล้วนะฮะเดี๋ยววันที่5เราก็จะตัดยอดการสั่งเสื้อแล้วนะครับแล้วก็วันที่6จะเริ่มจัดทำเสื้อนะครับสำหรับใครที่โอนมาก็ระยะเวลาการทำเสื้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10 ถึง 15 วันนะครับเวลาที่เขาส่งเสื้อมาหาผมเสร็จเนี่ยผมจะรีบส่งให้ทุกคนทันทีเลยนะครับ โอเคก็สำหรับใครที่สั่งซื้อมาก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ ทำมาใส่สวยๆเนาะ ทำมาใส่ด้วยกันนะครับก็ ต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้เอากำไรอะไรผมไม่ได้เอากำไรเลยนะ ผมสั่งเขามาราคาเท่าไหร่ผมก็ขายเท่านั้นเลยนะ890สำหรับเสื้อฮู้ดนะครับ ก็เสื้อยืดเสื้อคอปกอะไรก็ โอเคก็ราคาเท่านั้นนะอันนี้ราคาพิเศษสำหรับ pre-order รอบแรกเท่านั้นนะฮะสำหรับราคาต้นทุนเลยนะ ราคาที่เขาส่งมาให้ผมเลยนะผมก็ขายราคานั้นเลยนะครับ เพราะเราต้องไปจ้างเขาออกแบบแล้วก็จ้างเขา ทำเสื้อด้วยนะ โอเค วันนี้พูดเยอะจังเว้ย โอเคเดี๋ยวเราขับรถกันก่อนนะฮะ อ๋อแล้วตอนนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอเคียนซาแล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยว ตอนนี้น่าจะมาได้ประมาณครึ่งทางแล้วนะครับ ก็เหลือประมาณ40กิโล ด่านอะไรฮึ จุดตรวจควบคุมโควิดนะฮะ เขาตรวจตอนไหนวะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาตรวจตอนไหนนะแต่ว่าเขาตั้งจุดตรวจไว้นะฮะ ขอวนมาที่คำถามอันนี้นะฮะ ที่บอกว่า ไอ้ข้ามจังหวัดได้ไหมนะครับผมถามท่านผู้ชมไปนะครับเพราะว่าผมได้เห็นเพื่อนกับผมคนนึงนะนั่งรถทัวร์ไปชลบุรีนะครับถ้ารถทัวร์ไปได้แล้วทำไมมอเตอร์ไซค์จะไปไม่ได้ล่ะ ก็ในเมื่อรถทัวร์มัน น่าจะ มีสิทธิ์ติดเชื้อมากกว่าขับมอเตอร์ไซค์ ว่าไหม ตอนนี้ผมลดความเร็วมาเหลือ 85 นะก็คือ ผมเคยดูนะแถวนี้มันจำกัดความเร็วอยู่ที่ 90 กิโลเมตรนะ ผมก็หลอนไปตลอดเลยว่าเขาจะตั้งด่านทุกวันนะก็เลย มาถึงแถวนี้ที่ไรก็ต้องขับช้าทุกทีเลยนะเพราะว่ากลัวกล้องจับความเร็วนะ ตอนนี้เราขับอยู่ที่ 86 นะครับ ก็คือมันอาจจะไม่ตั้งก็ได้นะแต่ว่าผมมาหลอนไปเองนะน่าจะไม่มีนะตรงนี้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเห็นตรงนี้นะครับที่เขาตั้ง ด่านตรวจจับความเร็ว มือชาอีกแล้ว ตอนนี้เรามาถึงสี่แยก ชื่ออะไรแล้ววะ สี่แยกบางใหญ่นะฮะ ใช่ไหมวะ บางใหญ่ใช่ <laughs> ไม่มานานจำไม่ได้แล้วนะ โอ้ Z400 XSR Food Panda โอ้ คนขายโดนัท โอ้ สี่แยกไฟแดงโอ้ <laughs> ถ้าผมอยู่คนเดียวผมจะบ้ากว่านี้นะ แต่วันนี้เรามากับแม่นะ เราพาแม่มาหาหมอนะครับ ผมเห็นว่ามันยังปิดอยู่เลยตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเปิดกี่โมงนะครับ ไม่เปิดตีเหรอ เปิดตี 9ถ้าเปิด9 โมงก็เหลืออีก8 นาทีนะฮะ ไม่เป็นไร8 นาทีรอได้อยู่แล้วไปเดี๋ยวเรารอหมอแล้วก็พาแม่หาหมอก่อนนะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้เวลา 8:53 นาทีนะเดี๋ยวเราดูว่าเราจะเสร็จกี่โมง แล้วก็กลับบ้านกันโอเคก็แค่นั้นแหละ <laughs> 9 โมงถึง 12เปิดครึ่งวันเองนะ เปิดครึ่งวันไหม เปิด9 ถึง 12
ยังไม่เปิด
ยังไม่เปิดอีก6 นาที อ๋อนะตอนนี้เราออกมาจากคลินิกหมอแล้วนะ โอ้ ก็ ตอนนี้เวลา 11:40 นาทีนะประมาณ2 ชั่วโมง 40 นาที ตอนนี้อากาศร้อนโคตรๆเลยนะ แต่ตอนนี้เวลา 11:45 นาทีนะเดี๋ยวเรา มาดูกันว่าเราถึงกี่โมงนะฮะแล้วก็ระยะทางกี่กิโลเมตรนะถึงบ้านผมนะ โอ้ร้อน อ๋อท่านผู้ชมตอนนี้เรามาถึงบางสวรรค์แล้วนะ มาถึง 12:40 นาทีนะฮะก็ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงนะครับในการขับ80 กิโลนะตอนนี้ 81.6 กิโลนะครับผม โอเคแค่นี้แหละ บาย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ